ตอนที่ สี่ อาณาจักรมาโนกุระ ทาคุโตะได้แสดงพลังอันน่าทึ่งต่อหน้าเหล่าดาร์กเอลฟ์ด้วยการเปลี่ยนกองผลไม้ ซึ่งเป็นผลจากต้นไม้เนื้อมนุษย์ ให้กลายเป็นแมลงตะขาบขาวยาว สร้างความตกตะลึงและศรัทธาให้กับทุกคนที่คิดว่าเขาสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา อาทูชื่นชมพลังของทาคุโตะ และทาคุโตะสารภาพกับอาทูว่า การแสดงพลังนั้นเป็นเพียงการทดลองที่ไม่คิดว่าจะสำเร็จ แต่โชคดีที่ทุกคนตามน้ำไปได้ การทดลองนี้ยืนยันว่าเขาสามารถสร้างยูนิตได้อย่างปลอดภัย และอาถูเสนอว่าต่อไปต้องอัญเชิญวีรชน ทาคุโตะวางแผนจะอัญเชิญวีรชนคนแรกคือ อิสรา ราชินีแห่งมวลแมลงทั้งหมด ซึ่งเป็นตัวละครที่โกง และมีความสามารถพิเศษในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับยูนิตแมลงทั้งหมด และผลิตยูนิตแมลงตัวเล็กเพื่อสร้างพลังงาน อิสราถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศ และสงครามในช่วงต้น ทาคุโตะเลือกอิสรา เพราะเธอนิสัยดีที่สุดในหมู่วีรชนคนอื่น ๆ ที่มักจะกระหายการต่อสู้ และต้องการยึดครองโลก ทาคุโตะและผู้ติดตามของเขายังคงวางแผนการต่อไป รวมถึงการสร้างวังจากทรัพยากรที่ดาร์กเอลฟ์รวบรวมมาได้ และการจัดการกับเมืองที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นเมืองของประเทศที่เป็นกลาง ทาคุโตะหวังว่าจะสามารถพูดคุยกับพวกเขาได้อย่างสันติ แต่อาทูไม่เห็นด้วย และคาดว่าพวกนั้นคุยยาก และมาที่นี่คงมีเป้าหมาย ในอีกฟากหนึ่งของทวีปที่ราชอาณาจักรเกนดาร์กซึ่งเป็นอาณาจักรของมนุษย์ทางทิศเหนือ มีการประชุมหารือกันเรื่องสถานการณ์ที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ทหารม้ารายงานถึงการปรากฏตัวของชนเผ่าป่าเถื่อน ที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว และโจมตีเมือง ทำให้กษัตริย์เกนดาร์กตัดสินใจส่งกองทัพเข้าปราบปรามทันที มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าสาเหตุของความวุ่นวายทางเหนือคือแม่มด แต่เบลเดลซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะไม่เชื่อเรื่องนี้ กลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์นำโดยโรลาเนียสหรือโรเนียส ซึ่งเป็นหัวหน้าภารกิจที่เคร่งครัดในกฎระเบียบ และเบลเดลหรือเวอร์เดล อัศวินศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงที่มีนิสัยสบายๆ แต่ลูกน้องรักเพราะรู้จักยืดหยุ่น ได้รับมอบหมายให้เดินทางลงใต้ เพื่อสำรวจป่าใหญ่ตามคำพยากรณ์ที่บ่งบอกว่ามีหายนะอยู่ที่นี่ พวกเขาคาดว่าอาจเกี่ยวข้องกับดาร์กเอลฟ์ที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่น โรลาเนียสแสดงความกังวลเกี่ยวกับดาร์กเอลฟ์ที่เชี่ยวชาญด้านคำสาปและการลอบสังหาร แต่เบลเดลยืนยันว่าภารกิจนี้เป็นเพียงการสำรวจเท่านั้น และถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็พร้อมจะถอย ระหว่างทางกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้เผชิญหน้ากับฮิวจ์ไจแอนท์สัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ เบลเดลจัดการมันได้อย่างง่ายดายด้วยวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นวิชาลับของอาณาจักรคลอเดีย แสดงให้เห็นถึงพลังของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงที่เทียบเท่ากับมังกร ในที่สุดกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็เดินทางมาถึงหน้าป่าคำสาปและได้พบกับหญิงสาวปริศนาที่เดินออกมาจากป่า ซึ่งแท้จริงแล้วก็คืออาทูที่ปลอมตัวมา เธอแนะนำตัวว่าเป็นหนึ่งในดาร์กเอลฟ์ที่อพยพมา และขอสอบถามธุระของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ อาทูอ้างว่าตนเองและพรรคพวกใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในป่าแห่งนี้ และขอให้พวกเขาออกไป เบลเดลต้องการเข้าไปสำรวจป่า แต่อาทูปฏิเสธ โรลาเนียสโกรธอาทูที่ขัดขืนตัวแทนของพระเจ้า เบลเดลเปิดเผยคำพยากรณ์ว่า หายนะจะเกิดขึ้นจากป่าแห่งนี้ ซึ่งสร้างความตกใจให้กับทุกคน เพราะคำพยากรณ์เป็นความลับ อาทูยังคงปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งชั่วร้ายในป่า และต้องการเพียงความสงบสุข เธอแผ่ออร่าออกมา ซึ่งโลเนียสสัมผัสได้ว่าเป็นรังสีอำมหิต เบลเดลท้าให้อาทูสาบานต่อพระเจ้า อาทูสาบานต่อพระเจ้าของตนเอง เบลเดลตัดสินใจเชื่อคำพูดของอาทูและสั่งให้ถอนกำลังกลับ แต่โลนาเนียสไม่เห็นด้วย และมองว่าเบลเดลละทิ้งหน้าที่และไม่เชื่อคำพยากรณ์ โรนาเนียสประกาศปลดเบลเดลออกจากตำแหน่ง และนำกำลังบุกเข้าไปในป่าด้วยตัวของเอง ทหารรับจ้างเลือกที่จะเชื่อฟังโรนาเนียส เพราะพวกเขาได้รับเงินจากเขา เมื่อโรนาเนียสพยายามทำร้ายหญิงสาวดาร์กเอลฟ์ที่พยายามขัดขวาง ก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง โรลาเนียสฟื้นขึ้นมาพบว่ามือของเขาเปื้อนเลือด และทหารส่วนใหญ่ถูกจัดการไปหมดแล้ว เบลเดลชี้ไปที่หญิงสาวปริศนา และบอกว่าเธอคือแม่มด และหญิงสาวก็เผยร่างที่แท้จริงออกมา ซึ่งเธอก็คืออาทูนั่นเอง